1 2 3 4ได้ลูกซองนะครับหาเรื่อง ยังเหมือนเดิม สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปถึงของพี่
เราจะ challenge นะครับ random เสี่ยงดวงนะครับว่าเราจะได้สีอะไรนะครับถ้าเราได้สีฟ้าเราจะใช้แต่กระสุนฟ้าทั้งเกมนะครับถ้าเราได้เหลืองส้มเขียวลูกซองนะครับเราก็ต้องใช้ทั้งเกมนะครับ ที่สวยสุดคือลูกซองนั่นแหละ3 2 1เฮ้ยได้ครั้งที่4ใช่ไหม
ยู ซี่เวกเตอร์ได้อยู่
โอเคถือว่า 3ครั้งไม่เอานะครับเป็น
ยูซี่เวกเตอร์
กระสุนส้ม
แล้วก็ P90 ได้อยู่
ทั้งเกมนะห้ามใช้กระสุนอื่นเลยนอกจากกระสุนส้มในเกมนี้โอเคปะ
กดเลยนะ
มา โอ้ลงคนละที่เลยแต่ละคน อ้าวได้คูณ4แล
ผม้ยังไม่เจอปืนผมขอใช้ปืนไปก่อนนะ
ว อ้าวได้ส้มว่ะ มาถึงก็ได้ส้มเลย
ผมลงมาผมไม่เจออะไรผม ถือลูกซองรอก่อนเดี๋ยวเจอศัตรูแล้ว ไม่มีปืนหายกันก็
ไม่ได้ต้องใช้ส้มอย่างเดียว
I need a weapon.
เจอเนี่ยส้มอ่ะ
ผมเจอแต่กระสุนแต่ไม่เจอปืน มันมีแต่กระสุน ที่จอยฉีกครับ
ทำไมมัน เฮ้ย เจอแต่ส้มว่ะได้ยังเอาเปล่า <laughs> เดี๋ยวไปให้
โอ๊ย
ดังนั้น ปรับปุ่มยังไงวะ เดี๋ยวขอปรับปุ่มก่อน
คิมบับมีไส้อะไรบ้าง
อะไรนะ
คิมบับมีไส้อะไรบ้าง
พี่ไม่ทราบครับเพราะพี่ไม่ได้ดูแลตรงนั้น พี่ไม่รู้เลยถ้าต้องถามน้องเบียร์
เบียร์น่าจะเหมือนไก่มั้ง99
น้องถามน้องเบียร์
บาท ตัวนี้ไม่นับ
อะไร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 
ตัวนี้ไม่นับ โอ้ยเหี้ย เสียงปืนเต็มบ้านเลยพี่ ไม่ได้อะไม่มีกระสุน ไม่เจออะไร
แป๊บนึง โอ้โดนบอทยิงแป๊บนึง
วันละ10 บาทครับ เสียงปืนแม่งรอบบ้านเลยอ่ะแล้วปืนทั้งตีนเต็มบ้านเลย ไม่รู้คนหรือบอท
ถนัดเลยแหละของเนี่ยเฮ้ยเจอตัวว่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยววิ่งไปข้างล่างกัน
ไปไหนวะ
อยู่ข้างล่างพี่
ไปไหนวะเห็นแวบๆหายไปละ
ไม่
ไปละ มาอีกตัวหนึ่ง ทิศเดิม
โอ๊ย
เฮ้ย
ไอ้ยืนฟาร์มของ โอ้แม่งเลือดเหลือนิดเดียวปั๊มยาไม่ทัน ตายเพิ่งตายว่ะ
เฮ้ย ไหวเปล่า
มาแล้ว
เดือดชิบหาย ไอ้ผมแม่ง
ความจริงผมน่าจะยืนปั๊มยาให้มันเสร็จก่อนเพราะไอ้ตัวที่มันวิ่งมาหาผมมันไม่เห็น แม่ง
ไม่ชินเลย
ใจร้อนจริง น่าจะไปแล้วมั้งพี่ตัวโอ้ผมลงมาแล้ว
อยู่ใกล้ๆนี่เลย
พี่มันยังไม่ไปเหรอ ไอ้เนี่ยน่าจะมีลูกซอง โอ้โหทำไมเกมนี้ไม่ได้ลูกกระสุนเหลืองไม่ได้
ด่าน
M24 มาแล้วเนี่ย ตั้งแต่
เจอคูณ6ครับ พี่ใช้ตัวเนี้ย ชอบเลย
ตัวเนี้ยลูกซองปั๊ม
อ้าวเหรอ อ้าว
เพราะมันยิงรัวได้ เอ้าเฮีย
เอา <laughs> ใครขับดิ
ผมขับ
<laughs>
ออกได้ปะวะ ออกได้ดิ
เฮ้ย
แต่ว่าในนี้มีลูกซองปะวะ
เกิดการสู้รบอ่ะ เก็บทำไมสุนเขียวเนี่ย
มันอยู่ข้างนอกกันนะ โอ้ไม่มีลูกซองแตก
เก็บทำไม ใช้ไม่ได้เว้ย ระเบิดควันใช้ได้เนาะ
ใครโดนอ่ะเบอร์สี่
เนาะ สี่คนเดียวไง
Enemies ahead!
โอ้เข้าหัวสองตัวแม่งไอ้เหี้ยหยุดจุ่มเลย
Watch out! Watch out!
ไอ้เหี้ยไม่น่าช่วยเบอร์สี่เลยว่ะ
หมดยัง
มันมีสองตัวพี่ตัวนึงหายไปไหนไม่รู้ พี่ข้างหลัง เยี่ยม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 
เยี่ยมอะไรวะ โอ้ล้มเหลวทั้งสองเกมเลย พอละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ